สนับสนุนข่าวโดย KC Auto ครบเครื่องเรื่องแก๊สติดรถยนต์ Power Sound V9 เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย SVTV Cable Net เน็ตเร็ว 10 เมกเคเบิล 75 ช่องรายการเพียง 699 บาท สมัครวันนี้โทร 038 765 184-6
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการเคาะข่าวนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์ 2556 แล้วนะคะวันนี้อีกเช่นเคยค่ะอยู่กับดิฉันวณินัทแก่กล้าและทีมข่าวแสนสุขนิวส์ค่ะคุณผู้ชมคะเราพูดกันมาถึงเรื่องไฟฟ้านะคะก็ 2 วันติดแล้วนะคะเกี่ยวกับการปริมาณการใช้ไฟฟ้านะคะและที่สำคัญค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเรื่องของการดัดแปลงหรือว่าขโมยใช้ไฟฟ้านะคะทางการไฟฟ้าภูมิภาคบางแสนก็ได้ออกมาเตือนประชาชนค่ะว่าการทำผิดกฎหมายนะคะด้านการใช้ไฟฟ้าหรือว่าการขโมยไฟฟ้านั้นนะคะมีโทษถึงจำคุกเลยทีเดียวค่ะ ค่ะนายสุภนิมิตกลิ่นทวีนะคะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสนออกมากล่าวเตือนประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าว่าที่ผ่านมานะคะมีผู้ใช้ไฟฟ้าในทางที่ผิดหลายรายทำให้การดัดอย่างเช่นการดัดแปลงสภาพมิเตอร์นะคะด้วยการใช้วิธีการต่างๆให้มิเตอร์ไฟฟ้าหมุนช้าหรือว่าอ่านค่าผิดไปจากเดิมค่ะจนทำให้การไฟฟ้าสูญเสียรายได้จำนวนมหาศาลทีเดียวค่ะ ทางการไฟฟ้านะคะก็เตือนประชาชนด้วยว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญา มีโทษจำคุกและก็ปรับด้วยนะคะพร้อมกันนี้ก็ฝากเตือนไปยังประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างว่าสามารถช่วยให้ท่านสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าด้วยวิธีต่างๆนะคะเพราะว่าการไฟฟ้าสามารถตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าย้อนหลังได้นะคะและที่สำคัญค่ะผิดกฎหมายนะคะท่านผู้ชมทางนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยในการใช้ไฟฟ้าสามารถติดต่อไปได้ค่ะที่การไฟฟ้าบางแสน 038-384-4720 ค่ะ
ที่ ผิดกฎหมายอาญานะครับ ในกรณีไฟฟ้าตามบ้านนะฮะ ขอเล่าให้ฟังว่าถ้าเราตรวจพบครั้งแรกนะฮะ ก็ จะว่ากล่าวตักเตือนและแก้ไขถูกโดยจะต้องมีการเสียค่าปรับค่าละเมิดและค่าปรับปรุงไฟย้อนหลังนะครับ ถ้าโดนจับเป็นครั้งที่สอง เราก็จะดำเนินการแจ้งความ ที่ลง สถานีตำรวจนะครับในท้องที่ ก็ดำเนิน ตามกฎหมายคดีอาญานะครับ สำหรับ ไฟที่ ปัจจุบันได้มีพวกมิจฉาชีพหรืออะไรแล้วแต่นะที่มา รับมาพูดคุยกับท่านว่า สามารถช่วยให้แก้ไขไอ้ตัวมิเตอร์เนี่ยเพื่อให้ประหยัดไฟได้เนี่ย ขอเรียนว่าไม่เป็นความจริงนะฮะคือประหยัดได้จริงแต่ว่าการไฟฟ้ามีการตรวจสอบอยู่ตลอดจากสถิติของการใช้ของแต่ละบ้าน บ้านนี้ใช้อยู่เดือนเดือนขนาดนี้อยู่เนี่ย แล้วมาเช็คดูอีกเดือน2เดือนเนี่ย ค่าไฟลดลงจนผิดปกติทางไฟฟ้าก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ พอตรวจสอบได้แล้วตรวจสอบปุ๊บถ้าละเมิดก็ดำเนินการตามที่ได้เรียนไว้ข้างต้นนะครับ
ค่ะก็ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายนะคะก็รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับการดัดแปลงไฟฟ้าใช้อย่างผิดวิธีนะคะค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเรามาติดตามกิจกรรมของผู้สูงอายุกันบ้างนะคะที่เทศบาลเมืองอ่างศิลาค่ะจัดอบรมปฏิบัติธรรมนำจิตใจให้สดใสนำกายให้แข็งแรงนะคะพร้อมกับจัดกิจกรรมเต้นลีลาศเพื่อสุขภาพให้กับผู้สูงอายุที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลอ่างศิลาค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้นและการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุเองนะคะการเอาใจใส่ของบุตรหลานก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะอาจจะทำให้ผู้สูงอายุเจ็บป่วยนะคะหรือว่ารู้สึกไม่มีคุณค่าเป็นโรคได้ง่ายทั้งทางร่างกายและก็จิตใจด้วยนะคะทั้งนั้นค่ะทางเทศบาลเมืองอ่างศิลาก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุนะคะร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่างศิลาและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้สูงอายุนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานการนันทนาการนะคะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์สร้างเสริมสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้สูงอายุกับผู้ดูแลมีความเอื้ออาทรต่อกันรู้สึกมีคุณค่าในตนเองและรู้สึกว่าตนนั้นไม่ถูกทอดทิ้งนะคะสามารถปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขพร้อมทั้งเสริมสร้างสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตใจให้แข็งแรงเบิกบานลดปัจจัยเสี่ยงที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะคะแล้วก็การดำเนินชีวิตด้วยและที่สำคัญค่ะก็ได้ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเองในวัยชราด้วยนะคะภายในงานก็จะมีการจัดอบรมการปฏิบัติธรรมในเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้นะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเต้นลีลาศเสริมสร้างสุขภาพและก็ความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมเพื่อผ่อนคลายและเสริมสร้างสุขภาพไปในตัวด้วยค่ะก็มีผู้สูงอายุในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 200 คนเลยทีเดียวค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่บางครั้งลูกหลานเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาพอให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายนะคะก็มีได้หน่วยงานทางบ้านเรานี้นะคะก็มาช่วยกันดูแลผู้สูงอายุค่ะและสำหรับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำยังคงส่งข้อความมาได้เช่นเคยค่ะพิมพ์ K แล้วตามด้วยข้อความของคุณส่งมาที่ 4221300 นะคะหรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ 038385277-8 ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะแล้วกลับมาเคาะข่าวกันต่อช่วงหน้าค่ะ
SVTV CableNet ให้คุณเต็มอิ่มกับความบันเทิงในการดูหนัง และรับชมช่องรายการกว่า 75 ช่อง พร้อมเล่นอินเทอร์เน็ตแบบจุใจไม่จำกัด ด้วยความเร็วสูงสุด 10 เมกในราคาคุ้มสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 699 บาทต่อเดือน โทร 038-765-184-6 SVTV ความสุขที่ยิ้มรับพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวสำหรับลูกค้าเก่าติดต่อขอรับสิทธิ์ใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด KC Auto แหล่งรวมหลากหลายบริการสำหรับรถยนต์ครบวงจร ให้บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสง บริการติดตั้งแก๊สติดรถยนต์ที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง มั่นใจได้ในความปลอดภัยแบบ 100%เต็ม พร้อมจำหน่ายอุปกรณ์ประดับยนต์อื่น ๆ อีกมากมายที่ได้มาตรฐาน และที่พร้อมติดตั้งให้กับรถยนต์ของคุณ ด้วยทีมช่างผู้ชำนาญการ KC Auto เปิดบริการแล้ววันนี้ทั้ง 2 สาขา สาขาใหญ่ตรงข้ามแมคโครชลบุรี โทร 038-384-343 และ 086-378-2282 สาขาศรีราชาโทร 038-323-688 และ 089-443-5335 โปรโมชั่นพิเศษเข้าใช้บริการติดตั้งแก๊สติดรถยนต์วันนี้ทั้ง 2 สาขา รับทันทีส่วนลดเงินสด 2,000 บาท KC Auto ครบเครื่องเรื่องแก๊สติดรถยนต์
บ้านเดี่ยวขนาด 60-100 ตารางเมตร และอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 20 ตารางวา บนทำเลสวยที่สุด ราคาเริ่มต้น 3.95 ล้านบาท คาซาบรังคา อ่างศิลา Beyond Modern Living ติดต่อสำนักงานขาย 086 392 8743 081 806 7230 และ 081 811 4321
เปลี่ยนวินาทีที่คุณเคยรู้จัก นับจากนี้1วินาทีของคนไทย จะรับรู้เรื่องราวได้มากขึ้น ด้วยข้อมูลที่มากกว่าจากการรับส่งความเร็วสูงสุดถึง 42 เมกะบิตต่อวินาที บนเทคโนโลยี 3.9G ของ TOT ช่วยให้ธุรกิจไปได้เร็วขึ้น เรียนรู้ได้มากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น มั่นใจได้ทุกที่ ให้ทุกวินาทีของคนไทยมีความหมายมากขึ้น พฤศจิกายนนี้ครอบคลุม 18 จังหวัด พฤษภาคม 2555 ครบทั่วประเทศ TOT 3G
Power Sound V9 ศูนย์บริการคุณภาพเสียงและ Car Entertainment ผู้นำเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่ก้าวล้ำสู่ความทันสมัย การันตีฝีมือระดับแชมป์เอเชียคนแรกของไทยกับการติดตั้งมาตรฐานระดับโลก สัมผัสทุกความบันเทิงในรถยนต์ สุดยอดทุกขุมพลังเสียง เก็บทุกรายละเอียดของดนตรี ที่นี่ที่เดียวในภาคตะวันออก Power Sound V9 ปรับแต่งเสียงระดับแชมป์ด้วย processor เทคโนโลยีการจูนเสียงอัจฉริยะแห่งอนาคต ทำงานแม่นยำด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย รวดเร็วทันใจในการทำงาน บริการด้วยทีมงานที่เพียบพร้อม เราใส่ใจทุกขั้นตอน จึงกล้ารับประกันความพึงพอใจสูงสุดทุกชิ้นงาน พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่ทุกสาขา Tesco Lotus ชลบุรี ตึกคอมชลบุรีพลัสมอลอมตะนคร บิ๊กซีชลบุรี สาขาใหญ่ก่อนถึงแยกสะพานข้าวหลาม และสาขาขายส่งก่อนถึงแยกวัดบางเป้ง โทร 038 383 947 038 383 926 Power Sound V9 เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย
โปรโมชั่นฉลองเทศกาลปีใหม่ ติดตั้งชุดเครื่องเสียงชุดที่ 1 วันนี้ CD Sony 1 เครื่อง ลำโพง 6 นิ้วแกนรวม 2 คู่ และ tweeter 1 คู่ จากราคาปกติ 9,350 บาท ลดทันทีเหลือเพียง 6,500 บาท ติดตั้งชุดเครื่องเสียงชุดที่ 2 ลำโพง 6 นิ้วแยกชิ้น 1 คู่ ลำโพง 6 นิ้วแกนรวม 1 คู่ และ bass box 1 เครื่อง ปกติราคา 12,700 บาท ลดทันทีเหลือเพียง 8,900 บาท พิเศษคูณ 2 ติดตั้งเครื่องเสียงทั้ง 2 ชุดรับทันทีนาฬิกาแขวน 1 เรือน
กลับมาพบกับเคาะข่าวในช่วงที่ 2 นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามกิจกรรม To be number one นะคะที่จัดขึ้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเรานี่เองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีการเปิดโครงการกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขนะคะนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในการเปิดโครงการ To be number one ซึ่งโครงการนี้นะคะทางงานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อฝ่ายส่งเสริมอนามัยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขเห็นว่าปัญหายาเสพติดนั้นส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนนะคะนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ชักจูงได้ง่ายจึงจัดทำโครงการ To be number one โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตลอดจนอบายมุขอื่นๆด้วยค่ะ โดยงานนี้นะคะก็มีประชาชนจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขพร้อมกับนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญและโรงเรียนชนกัญญานุกูลแสนสุขเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 100 คน นอกจากนี้ก็ยังมีพิธีการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างเทศบาลเมืองแสนสุขสถานีตำรวจภูธรแสนสุขมหาวิทยาลัยบูรพาโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญและโรงเรียนชนกัญญานุกูลแสนสุขซึ่งก็คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะก็มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในวันนี้ด้วยค่ะ การให้เด็กๆหันมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้พวกเขานะคะสามารถห่างไกลจากยาเสพติดได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญและก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราอยู่นะคะสถาบันวิจัยวัฒนธรรมและศิลปะมหาวิทยาลัยบูรพาก็ได้จัดงานแถลงข่าวการจัดประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกครั้งที่ 33 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้นนะคะซึ่งก็มีผู้สนใจเข้าประกวดแล้วกว่า 1,000 คนค่ะ ที่ห้องประชุมสถาบันวิจัยวัฒนธรรมและศิลปะมหาวิทยาลัยบูรพาอาจารย์สัญชัยเอื้อศิลป์ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวัฒนธรรมและศิลปะมหาวิทยาลัยบูรพารองศาสตราจารย์อัชชากโบเกศรรองอธิการบดีและผู้ช่วยศาสตราจารย์จันทนาคตประเสริฐกรรมการการประกวดร่วมกันแถลงข่าวการจัดประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกครั้งที่ 33 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะโดยงานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ณ หอประชุมธำรงบัวศรี มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งในขณะนี้ก็มีผู้สมัครเข้าประกวดแล้วกว่า 1,000 คนจาก 9 จังหวัดของภาคตะวันออกค่ะ ทางนี้นะคะทางรองศาสตราจารย์อัชชากโบเกศรรองอธิการบดีก็ได้กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงถึงความสามารถด้านดนตรีไทยพร้อมเป็นการร่วมกันสรรสร้างแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกันนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสะท้อนถึงความหลากหลายของวิถีชีวิตคนไทยในอดีตอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านอาจารย์สัญชัยเอื้อศิลป์นะคะก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับการประกวดครั้งนี้ว่าจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาโดยแบ่งการประกวดเป็นวงเครื่องสายผสมวงอังกะลุงนะคะแล้วก็วงบรรเลงขิมเดี่ยวการในระดับประถมศึกษานะคะส่วนระดับมัธยมก็จะเป็นวงปี่พาทย์ไม้นวมวงเครื่องสายผสมวงอังกะลุงการบรรเลงระนาดเอกนะคะแล้วก็มีการบรรเลงขิมเดี่ยวผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่วนการนับคะแนนของแต่ละประเภทนะคะก็จะดูจากเสียงขับร้องการบรรเลงทำนองเพลงที่ใช้และทักษะของผู้บรรเลงด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะไปชื่นชมความสามารถของเด็กๆนะคะ สามารถไปชมกันได้ค่ะที่หอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาเคาะข่าวกันต่อช่วงหน้าค่ะ
Power Sound V9 ศูนย์บริการคุณภาพเสียงและ Car Entertainment ผู้นำเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่ก้าวล้ำสู่ความทันสมัย การันตีฝีมือระดับแชมป์เอเชียคนแรกของไทยกับการติดตั้งมาตรฐานระดับโลก สัมผัสทุกความบันเทิงในรถยนต์ สุดยอดทุกขุมพลังเสียง เก็บทุกรายละเอียดของดนตรี ที่นี่ที่เดียวในภาคตะวันออก Power Sound V9 ปรับแต่งเสียงระดับแชมป์ด้วย processor เทคโนโลยีการจูนเสียงอัจฉริยะแห่งอนาคต ทำงานแม่นยำด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย รวดเร็วทันใจในการทำงาน บริการด้วยทีมงานที่เพียบพร้อม เราใส่ใจทุกขั้นตอนจึงกล้ารับประกันความพึงพอใจสูงสุดทุกชิ้นงาน พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่ทุกสาขา Tesco Lotus ชลบุรี ตึกคอมชลบุรีพลัสมอลอมตะนคร บิ๊กซีชลบุรี สาขาใหญ่ก่อนถึงแยกสะพานข้าวหลาม และสาขาขายส่งก่อนถึงแยกวัดบางเป้ง โทร 038 383 947 038 383 926 Power Sound V9 เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย
โปรโมชั่นฉลองเทศกาลปีใหม่ ติดตั้งชุดเครื่องเสียงชุดที่ 1 วันนี้ CD Sony 1 เครื่อง ลำโพง 6 นิ้วแกนรวม 2 คู่ และ tweeter 1 คู่ จากราคาปกติ 9,350 บาท ลดทันทีเหลือเพียง 6,500 บาท ติดตั้งชุดเครื่องเสียงชุดที่ 2 ลำโพง 6 นิ้วแยกชิ้น 1 คู่ ลำโพง 6 นิ้วแกนรวม 1 คู่ และ bass box 1 เครื่อง ปกติราคา 12,700 บาท ลดทันทีเหลือเพียง 8,900 บาท พิเศษคูณ 2 ติดตั้งเครื่องเสียงทั้ง 2 ชุดรับทันทีนาฬิกาแขวน 1 เรือน
เปลี่ยนวินาทีที่คุณเคยรู้จัก นับจากนี้1วินาทีของคนไทย จะรับรู้เรื่องราวได้มากขึ้น ด้วยข้อมูลที่มากกว่าจากการรับส่งความเร็วสูงสุดถึง 42 เมกะบิตต่อวินาที บนเทคโนโลยี 3.9G ของ TOT ช่วยให้ธุรกิจไปได้เร็วขึ้น เรียนรู้ได้มากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น มั่นใจได้ทุกที่ ให้ทุกวินาทีของคนไทยมีความหมายมากขึ้น พฤศจิกายนนี้ครอบคลุม 18 จังหวัด พฤษภาคม 2555 ครบทั่วประเทศ TOT 3G
บ้านเดี่ยวขนาด 60-100 ตารางเมตร และอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 20 ตารางวา บนทำเลสวยที่สุด ราคาเริ่มต้น 3.95 ล้านบาท คาซาบรังคา อ่างศิลา Beyond Modern Living ติดต่อสำนักงานขาย 086 392 8743 081 806 7230 และ 081 811 4321
KC Auto แหล่งรวมหลากหลายบริการสำหรับรถยนต์ครบวงจร ให้บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสง บริการติดตั้งแก๊สติดรถยนต์ที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง มั่นใจได้ในความปลอดภัยแบบ 100%เต็ม พร้อมจำหน่ายอุปกรณ์ประดับยนต์อื่น ๆ อีกมากมายที่ได้มาตรฐาน และที่พร้อมติดตั้งให้กับรถยนต์ของคุณ ด้วยทีมช่างผู้ชำนาญการ KC Auto เปิดบริการแล้ววันนี้ทั้ง 2 สาขา สาขาใหญ่ตรงข้ามแมคโครชลบุรี โทร 038 384 343 และ 086 378 2282 สาขาศรีราชาโทร 038 323 688 และ 089 443 5335 โปรโมชั่นพิเศษเข้าใช้บริการติดตั้งแก๊สติดรถยนต์วันนี้ทั้ง 2 สาขา รับทันทีส่วนลดเงินสด 2,000 บาท KC Auto ครบเครื่องเรื่องแก๊สติดรถยนต์ SVTV Cable Net ให้คุณเต็มอิ่มกับความบันเทิงในการดูหนัง และรับชมช่องรายการกว่า 75 ช่อง พร้อมเล่นอินเทอร์เน็ตแบบจุใจไม่จำกัด ด้วยความเร็วสูงสุด 10 เมกในราคาคุ้มสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 699 บาทต่อเดือน โทร 038 765 184-6 SVTV ความสุขที่ยิ้มรับพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวสำหรับลูกค้าเก่าติดต่อขอรับสิทธิ์ใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับในวันคล้ายวันเกิดนะคะของนางเบญจวรรณสุวานิชที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดนะคะซึ่งก็มีสื่อมวลชนไปเข้าร่วมอวยพรพร้อมกับวันนี้นะคะก็ได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดเสม็ดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเธอด้วยค่ะ ค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดนะคะจัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเสม็ดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดโดยมีสื่อมวลชนของจังหวัดชลบุรีนะคะร่วมอวยพรกันคับคั่งเลยทีเดียวค่ะในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะนางเบญจวรรณสุวานิชที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดเดินทางมาจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดเสม็ดนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเองโดยมีผู้บริหารของทางเทศบาลตำบลเสม็ดอาทินายสมโภชสุขประเสริฐนายสุเมธไพศิษฐ์เสวตนะคะรองนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดและก็นายอรรถพรศรีสนองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดและสื่อมวลชนเดินทางมาเข้าร่วมอวยพรในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนางเบญจวรรณจะมาจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนในวันนี้แล้วนะคะก็แจกขนมเค้กให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนทุกคนอีกด้วยนะคะก็สร้างรอยยิ้มให้ทั้งเด็กนักเรียนซึ่งเป็นผู้รับและรวมถึงนางเบญจวรรณที่เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีซึ่งเป็นผู้ให้ในวันนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับการมอบความสุขให้ผู้อื่นในวันคล้ายวันเกิดของตนเองแทนที่จะไปสนุกกับการไปดื่มเหล้าหรือว่าไปปาร์ตี้นะคะเหมือนที่วัยรุ่นทุกวันนี้ทำกันนะคะก็น่าเป็นแบบอย่างทีเดียวค่ะค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำค่ะยังส่งข้อความมาได้เช่นเคยนะคะพิมพ์เคและตามด้วยข้อความของคุณค่ะส่งมาที่ 4221300 และเบอร์โทรศัพท์นะคะ038 385 277-8 ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากร้านอีเศรษฐีดีไซน์ถนนเด็กอวดดีบางแสนนะคะและ Walking Street แหลมแท่นด้วยนะคะและก็อย่าลืมติดตามชมรายการเคาะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ช่วงเวลา 6 โมงเย็นแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันมุนินัทแก่กล้าและทีมข่าวแสนสุขนิวส์ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ